สวัสดีครับ ผมนายเดมอน และเรามาต่อกับซีรีส์ Dead Space รอบนี้จะเป็นแอนิเมชันที่ชื่อ Dead Space Aftermath โดยการเล่าเรื่องจะสลับระหว่างกราฟิกสามมิติและลายเส้นการ์ตูน ทั้งสี่เรื่องจะใช้ลายเส้นต่างกัน เพราะงั้นไม่ต้องแปลกใจหากหน้าตาตัวละครจะไม่เหมือนเดิมในแต่ละตอน ส่วนตัวผมชอบตอนของดรโชมากที่สุด เพราะอะไรแนะนำให้ไปดูเองครับ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยกับ Dead Space Aftermath เรื่องนี้จะเริ่มจาก ยู เอส จี O'Bannon ที่ขาดการติดต่อไป ทีมช่วยเหลือได้ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตมาได้ สี่ คนคือ ทหารปลดประจำการนิโคลัส คาร์เนอร์ วิศวกรบอเมส อเลฮันโดร นักวิจัยโนแลน สตอร์ท แพทย์อิซาเบล โช หลังจากถูกช่วยมาทั้ง สี่ คนถูกขังในยานที่ไม่เผยชื่อ จากบทสนทนาของตัวละครไร้ชื่อ ทีมสอบสวนมีเวลา เจ็ด ชั่วโมงในการสอบสวน ก่อนที่ยานลำนี้จะไปถึงสถานีสปอร์ และการสอบสวนก็เริ่มขึ้น โดยเริ่มจาก หนึ่ง นิโคลัส คาร์เนอร์ สามสัปดาห์หลังจากเหตุการณ์ที่ไอแซคหนีออกจากยานอิชิมุระ บนยานโอบานอนมีการประชุมภารกิจ โดยภารกิจเบื้องหน้าคือ การรักษาให้ดาวเอจิสเซเว่นคงสภาพอยู่ได้ เพราะผลจากแรงกระแทกที่แผ่นดินยกขึ้นโดยยานอิชิมุระตกลงไปใน Dead Space ภาคหนึ่ง ส่งผลให้ดาวเอจิสอยู่ในสภาพเกือบระเบิดเป็นส่วนๆ แต่ภารกิจเบื้องหลังคือ การเก็บกู้ซากของมาร์เกอร์ที่เหลือรอดจากการตก คาร์เนอร์ระหว่างภารกิจเก็บกู้ ได้สัมผัสโดยตรงกับชิ้นส่วนมาร์เกอร์และเกิดอาการหลอน เห็นภาพลูกสาวที่ตายไปแล้วจนอาละวาดใส่ทีมวิศวะของบอเมส ส่งผลให้ทีมบอเมสตายไปหนึ่งคน ก่อนจะโดนบอเมสอัดคืนจนสลบไป แล้วจับไปมัดไว้ที่ยาน จบการสอบสวนของคาร์เนอร์ ระหว่างคุมตัวออกไป คาร์เนอร์ได้อาละวาดอีกครั้ง ก่อนตามภาพหลอนของลูกสาวไป เปิดประตูยานและหลุดไปยังอวกาศพร้อมการ์ดที่ไล่ตามเขา สอง บอเมส อเลฮันโด เรื่องต่อจากที่จับคาร์เนอร์ไปมัด ผลจากการวิวาททำให้เครื่องที่ยึดดวงดาวไว้ด้วยกันเกิดความเสียหาย ทุกคนต้องวิ่งหนีไปขึ้นยาน โดยมีผู้รอดชีวิตเพียง สี่ คนคือ คาร์เนอร์ บอเมส สตอร์ท และโช โดยบอเมสเป็นผู้ขับยานหนีออกจากดวงดาว ทั้งหมดมีเพียงยานของเขาที่ไปถึงยานโอบานอน ผลจากแรงระเบิดของดาวเอจิสเซเว่น ยานโอบานอนเสียหายอย่างหนัก ผู้การกับบอเมสได้มีปากเสียงกับเหตุผลของภารกิจลับ แต่ด้วยสถานการณ์ของยาน ผู้การสั่งบอเมสไปซ่อมยาน จบการสอบสวนของบอเมส เขาถูกนำตัวออกไปก่อนถูกฆ่าทิ้ง
Dark
สาม โนเลน สตอส เรื่องของเขาเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการวิจัยของมาร์เกอร์ โดยเขาได้อยู่บนยานนี้ไปพร้อมกับครอบครัวเขาได้แก่ภรรยาและลูกที่เพิ่งเกิด แต่เขาก็มีชู้กับดอกเตอร์โชเช่นกัน ซึ่งการที่เขาเป็นผู้ที่อยู่ใกล้กับมาร์เกอร์ อีกทั้งได้สัมผัสโดยตรง ทำให้สติของเขาเริ่มแย่ลง ทั้งภาพหลอนและตัวหนังสือภาษาเอเลี่ยน จนในที่สุดเขาได้ทำเรื่องที่บ้าที่สุดคือ การปล่อยคลื่นพลังงานของมาร์เกอร์ไปที่ศพ เพียงเพราะความอยากรู้ว่ามาร์เกอร์มีผลยังไงกับศพ ก่อนเนโครมอร์ฟจะเกิดขึ้นและสังหารผู้ช่วยเขา เขารีบหนีไปยังห้องของเขาเพื่อจะพาครอบครัวหนี แต่เขากลับเห็นภาพหลอนจนได้สังหารครอบครัวเขาด้วยมือเขาเอง จบการสอบสวนสตอส เขาถูกจับ cryopod และนำไปเก็บ สี่ อิซาเบล โช เรื่องเริ่มด้วยความสัมพันธ์ระหว่างเธอและสโตส โดยเธอมีหน้าที่สังเกตคาร์เนอร์ที่ถูกจับไว้ จนกระทั่งเธอมีงานที่ห้องเก็บศพ แต่เมื่อเธอเข้าไปกลับพบว่าศพหายไปหมดแล้ว ก่อนจะเจอเนโครมอร์ฟไล่ตามเธอมา เธอหนีมายังห้องที่จับตัวคาร์เนอร์ไว้และปล่อยเขาออกมา คาร์เนอร์ได้จัดการเนโครมอร์ฟที่ไล่ตามมาและพาดอกเตอร์โชหนี ดอกเตอร์โชและคาร์เนอร์ไปที่ห้องสโตส ก่อนจะพบสโตสได้ฆ่าครอบครัวเขาไปหมดแล้ว ระหว่างนั้นพวกของผู้การได้ตามมาจนเจอ ทุกคนร่วมเดินทางกันจนไปพบกับบอเมส และได้ร่วมตัดสินใจกันว่าจะเอาเศษของมาร์เกอร์ไปทำลายที่แกนพลังงานที่ห้องเครื่องยนต์ ระหว่างทาง ผู้การและคนอื่นได้ถูกฆ่าจนเหลือเพียงสี่คน เมื่อไปถึงห้องแกนพลังงาน ดอกเตอร์โชขว้างเศษมาร์เกอร์ไปที่แกนพลังงาน จนทำให้พวกเนโครมอร์ฟทั้งหมดถูกทำลาย ไปพร้อมกับเศษของมาร์เกอร์นั่นเอง เมื่อจบการสอบสวนของดอกเตอร์โช เธอได้พบกับโอเวอร์เซียและเดินออกไปพร้อมกัน ก่อนออกประตูไปโอเวอร์เซียได้กล่าวชมทีมสอบสวน ขณะที่พวกเขากำลังดีใจว่าตนเองจะได้ผลงานนั้น ปืนก็มาจ่อหัวพวกเขาแล้ว ส่วนดอกเตอร์โช เธอเองก็โดนจับไปล้างสมอง เพื่อให้กลายเป็นแพะของเหตุการณ์ทั้งเอจิสเซเว่น อิชิมูระ และโอเบนอน ในตอนจบเราจะรู้ว่านอกจากสตอสยังมีอีกคนที่ได้สัมผัสโดยตรงกับมาร์เกอร์ นั่นคือไอแซค คลาร์ก ที่ถูกพบในสภาพสติไม่สมประกอบหลังรอดชีวิตจากอิชิมุระนั่นเอง ก็จบไปแล้วครับกับสรุปเนื้อเรื่อง Dead Space Aftermath ซึ่งไม่รู้จะเรียกสรุปดีไหม เพราะว่าแทบไม่ได้ตัดอะไรออกเลย แต่เพื่อเตรียมความพร้อมกับ Dead Space สอง ผมจะเพิ่มอะไรอีกหน่อยหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของโบสถ์ที่มักพูดถึงกัน หรือมีอีกชื่อหนึ่งที่เรารู้กันว่า Unitology โบสถ์หรือ Unitology เป็นศาสนาที่มีผู้นับถือมากที่สุดในจักรวาลของเกม Dead Space โดยมีความเชื่อว่า Marker เป็นสิ่งที่เอเลี่ยนสร้างขึ้น และซ่อนชีวิตอันเป็นนิรันดร์ภายใน โดยมีความตายเป็นจุดเริ่มต้น เมื่อถึงเวลาทุกชีวิตจะรวมเป็นหนึ่ง โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีความเชื่ออย่างรุนแรงจะไม่กลัวตาย ซึ่งพวกตัวร้ายๆในเรื่องนี้จะเป็นคนของกลุ่มนั้น อีกทั้งพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ Marker มา ใน comic Dead Space Extraction ได้พูดถึงคนกลุ่มนี้ว่ามักจะเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้รับผลกระทบจาก Marker ไวที่สุด และกลายเป็นฆาตกรไล่ฆ่าผู้อื่น ซึ่งต้นกำเนิด Unitology ต้องหาอ่านจากนิยายเกี่ยวกับการที่พบ Marker อันแรกที่อยู่บนโลกของเรา พูดมาพอควรแล้วผมขอจบส่วนของ Unitology ไว้แค่นี้แล้วกันครับ หากจะเอาลึกกว่านี้น่าจะทำคลิปยาวได้คลิปหนึ่งเลย หากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ